เอาเถอะ
เจ วาย เอส
ฆ่าตัวตายเหมือนเดิมนะไอ้ปอนมันเชิญอะไรมาไม่รู้
<laughs>
สแนปแตกเลย
Okay, let's go.
พาพี่ตายว่ะ
คนขาดใครอะตอนเนี้ย
หมดเลย
ปาระเบิดเข้ามา ไม่โดนอะไรเลย
ห้องสองตัว
เกมช้าใช่ไหม ไม่มีใครมาหากูเลยครับ ไอ้ระเบิดลงยาว
เอ้า
อ้าว
อ้าวอะไรของมึงเนี่ย
อะไรกูเดินเข้าไปแจก
ยาวหน้าเด้ง
เฮ้ยล่างลงล่างลงระวัง เออ
เฮ้ยกลางวิ่งไปเฮ้ย
แจกเม็ด
เข้าบีไปแล้วบี
เออสัตว์ช้าที่หาย
บีหลุดแล้ว
ไอ้เหี้ย สอง
Bomb has been planted.
เออเจ็บ
แดงอะเจ็บ
เฮ้ยนี่ไงเอา เจ วาย เอส เหรอเนี่ยเพิ่งเห็น
นั่นอาร์คฮะ คือใคร
แบงค์
ดูเน็ตดิบอก
All right, let's move out.
ร้องนะเน็ตไม่ดีอะครับ
อืม อุ้ย
อ๋อกลางเม็ดเดียวเลยสัตว์
เฮ้ยผมวิ่ง
กดมาว่ะซาก
บอลตน
หน้าบ้าน
บนซ้าย
ยาวตาย
บ้านบ้าน
หมดหมดตายตาย
ตาย
ตายตัวนี้อยู่บ้าน
อะไร ยาวทำมิ่งแย่มากบอกจอห์นนี่เบสมึง
Okay, let's go.
พี่ติดกัน
เออสัตว์ตับปืนมาหากูเฉยเลย
ยาวตัวเจ วาย เอสบ้านเจ็บ เอาเยียออกมาแล้ว กลางกลางกลางเจ็บ
โอ้โหเหี้ย
ออกไปยากกลางออกออก เอา ทางตัว
โอ้หน้าเด้งอย่างเงี้ย
หน้าหลุด
User joined your channel.
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ย
ติดต่อโยนไม่ได้ คงยังไม่เสร็จธุระ
โอ้ยเสียงดังว่ะ
เออ
เฮ้ย อีเหี้ยหมดตอนไหนวะ
User left your channel.
ควย
เฉยอะ
อ่าชอบชอบ
ฮะ
ไว้ล่าง ไว้ล่าง คืออะไร
ปืนเหี้ยโดนหน้าบ้าน เออ
เดี๋ยวแตกหรอก
ระเบิดระเบิด
เฮ้ย หน้าหลุดไอ้เหี้ยเอ้ย รอก่อน
ล่างล่างตัว
บนหน้าหลุด ตัว เออบนตัวท้ายนะ
โอ้
ปล่อยปล่อยปล่อย
แป๊บนึง ไม่ ไม่ ทำไม
เออ
เอ๊ะ
<laughs> กือกากเหี้ยเลย
จะไปเน้นคำอะไรเอาไฮไลท์ เอางง <laughs> ตั้งแต่วางระเบิดในเอแล้วคืออะไรวะ อ่ะพี่ปุ๊กครับยาวมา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  ยาวมาหลังรถ
เออ
โยก
โยกไปเลยโยกไปเลยดูกลางให้
เอ้า โหระเบิด สองตัวสองตัวหลังรถ ซ้าย หน้าหลุด
วนวนวน
ยาวยาวยาวหนึ่งยาว
วนไปยาววนไปยาววนไปยาว
ยาวยาวท้ายกลางกลางกลาง
กลาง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 
ไว้ล่างไว้ล่าง
มันมันแยกร่างได้ <laughs> ไอ้จิมมี่นางโง่
โอ้ยระเบิดกูโอ้โหฟินเลยกู
เอ้า โยกดิ ยาวตาย
กลางรถระเบิด ซ้าย
เหี้ยไว้ล่างสัตว์ มาตายแล้ว
หน้าบ้านเนาะ
หน้าบ้าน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  อุ้ยเม็ดเดียวเลยจัด
ไหนอะ
แจกเม็ดอะไรกูขนาดนี้แหละ
ตาม
ไปกลาง
กลางละ
ไปยาว
ตัวยาวบุก เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดินเลย
<laughs> ดูมันเล็ง
ยิงลากแม่งเลย
<laughs>
เล็งไง มักแม่งเต็มสิบ ยาวมาสอง
ยาวตัวยาวไปแล้วตัวหนึ่งยาวไปแล้วตัวหนึ่งกู จัดตายอีก เอออีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ยยาวเข้าประตูสู้ไปแล้วปล่อยปล่อยปล่อยกลางไปปล่อยกลางไป
เฮ้ยเชื่อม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 
เออ
ในซอยตัว
เหี้ยโดน
ซอยมาเจเต้
มาบีมา
มีสองตัว
เฮ้ยอีเหี้ยขอโทษ
ตอน รู้แล้ว
แม่งเบาไอ้สัตว์
แต่ถ้ารู้แล้วมันไม่ทีมนักทางอะ
ไม่ตัววิไอ้หน้ายามวิ่งมา
อ่ะไอเชี่ยเบียดกูสปิวเชียว
ยาวตัว
อุ้ยระเบิดบนเยอะ
ยาวมา
เออกูช่วยอยู่
สวยสวย
ลองมา
ช่วยอะไรของมึงวะพี่
โดนระเบิดหลังรถ เทียบเลยหลังรถอะ ไป
อุ้ยโดนเฉยเลย
เชื่อมเชื่อมเชื่อมเออ
บนบน
ยาวตัว วิ่งกลับ หน้าหลุด
บนบนตัวเนี้ยซากอยู่
ไปล่าง
ไว้ล่างแล้ว
ถอย
Blue team win.
นะ
บุกขอจบไวๆนะจะไปซ้อมละ
อ๋อมีหกแล้วเหรอมึง
เอ้า
เออ
คืออะไร
กูรีบนะครับพี่
Hey, wake up.
โอซิลล่า
ทัดไลท์ ทัดไลท์
อุ้ย
อุ้ย
เออ
ทัดไลท์
ฝากบอกตัวแข่งหน่อยได้ไหมครับ <laughs> โอซิลล่าวะเหมือนตัวที่พี่เขามาวันนั้นเลย ตัวไม่มีคนเล่น มันแน่นอก เอาเอาเนาะ พี่โยมายังอ่ะ
นั่งช็อปอยู่เลย
เออไอคือสามเอพี่ฟัง รอทำไรอ่ะ
<laughs>
ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะนาย
อืม
เหรอนายไม่รู้เหรอ โอ้ยรอทุกวันเลยอ่ะ นั่นมันไอ้นั่นเนี่ย หนังนาคเลย เฮ้ยผมรีบสิครับพี่ <laughs> ผมต้องซ้อมครับ อนาตาเซียวัดกูไม่ได้เลยครับ
เออกูเด็ก กูแดกน้ำไงไอ้สัตว์เอ้ย
เย็นเย็นไหมพี่ ไม่ นายมันกระจอกไป โอ้ ผู้หญิงก็ต้องซ้อมนะครับผมรู้ไหมรู้ไหมพี่
เออพ่อหนุ่มไปเร็วหน่อย
เดี๋ยวเจอหมดก๊อตหรอกพวกนั้นอ่ะ ไอ้ปอน
เออ
ถ้ายิงคิดแบบเน้นแบบน้องหวานก็ดีแบบจิ้มจิ้มก็โดนนะเยอะจิ้มจิ้ม
<laughs>
กากอยู่แล้วพี่ ไม่ยืมไหมกูไปเองก็ได้ไม่ยืมหรอก
เอาไหนอะ
ยาว
ดีเลย
สองคนปาระเบิดไป
ไอ้บุกระเบิดเหมือนเดิมนะ
ไม่ต้องไม่ต้องมันตัดแน่เลย
กลางไม่ดัน
อะไร
หน้าเอตัวหนึ่ง
ไป
ฝั่งฝั่งบีนะ
เอาเลย ปอมเห็นไหม
เออ
Bomb has been planted.
พี่เอาไปานมาเลยเหรอ
เฮ้ยในเอไอ้สัตว์ยังไม่ไปไอ้ที
โอ้ปืน ซาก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 
ปืนโหยปืน
อุ๊ยปืนใช่ปืน
โกปืนโกปืนไอ้สัตว์วันนั้น
ตรงนี้ยิงตั้งใจยิงดีกว่า
โกปืนไอ้เหี้ยนักเลงที่หาย
เมื่อกี้ใครพูดอะไรอะไรเสียงอะไรวะ
อะไร
ระเบิด
กลางดันกลางดัน
ที่สองทีแล้วไอ้สัตว์เลย
เฮ้ยมันอ้อมบ้านมาแล้วโคตรไวเลย
ไม่ไหวเลย ไม่เอฟออนเอฟออน
ไอ้สัตว์
ออนไม่เอฟวะ
ไม่ใช่โมโมนะไอ้สัตว์
มึงค่อยๆคลิกดิคลิกรัวไปกระสุนมันกระจาย
เทโมโมอะ
ยัดกลางไงยัดกลางไง
<laughs> ตาย เออตาย
ยาวระเบิดยาวระเบิด
เอาไว้ตัวตัวไว้ล่าง
ตัวตัว ตาย
เจอไม่อ่อยแอร์เข้าเอดิเอเข้าได้บีสอง ตอนนั่งข้างคอมดิ
Bomb has been planted.
ไม่เอาลงไม่ได้
เอ้าไอ้เหี้ยปิดเหรอวะ
แบง แบงมา
เฮ้ยวินโดว์มันเจ็บ
ไม่เจ็บอ่ะ
หน้ามา
เอ้ยเหี้ยปวดเลยครับ
<laughs>
ตักทางหน่อยเจ๊ แหมสาวๆทักมาดิคนไหนรถไฟชน
Let's go.
เอาระเบิดเตะเลย
ไว้ล่าง
Headshot.
โอ้ยเหี้ยเฟิร์สหนึ่งเหี้ยอะไร
ตาย
ไปเอเจ็บ
ล่างไว
อยู่บีตัวหนึ่ง
ล่างไวตัวหนึ่ง
บีตัวหนึ่ง
ปล่อยล่างไวนะ
เหลือห้า
ตามมีด้าน
Bomb has been planted.
แบบ <laughs> กระบุกตายเน็ตเหลืองไอ้เหี้ย
เยี่ยม
เจ็บแล้ว
ยิงไม่โดน
วาร์ป
ใช่อ่ะ
อืม เฟิร์นอะวาร์ปเมื่อกี้นะ
ขวาขวาขวาอยู่ขวา
บนวะ
แดง
เฮ้ยไอ้ห้องหลัง
ต้องโดนต้องโดน
บีบีบี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตัวคู่
เทียนนู้นดังจนไม่ได้ยินเสียงเปลี่ยนแม็กอะ
แป๊บนึงตัวคู่มัน
เฮ้ย
น่าจะซอยตัวนึง อยู่ไหนแล้ววะไอ้สัตว์ วางกันนะ
ไปเอตัวเจ็บโดนระเบิด
Bomb has been planted.
หน้าหลุด
สองตัว
เฮ้ย
ตัวตัวแรกมันวาร์ปได้อะ
เออวาร์ปได้กระตุก
ขอร้องขอร้องอย่าแซวอย่าร้อง ไม่มีใครเห็นใช่ไหมฮัลโหล
ก็ระเบิดบนให้แล้ววิ่งเลย
เม็ดเดียว ได้โดนระเบิด
Headshot.
ตัวไอ้ตัวนี้ ไปบีมั้งไม่ดันบ้านเราไป
ไป ตรงแก๊ง ไป
เพื่อนอยู่เอก็ สาม
Bomb has been planted.
ที่ห้องแดงมา ห้องแดงห้องแดง
ต้องแดง
Red team win.
นะทีมผมเองอะ
ไป พร้อมละ
ห้าห้าไหม